เออเชฟเชฟคะน้าครับ วันนี้เราจะมาทำคะน้าหมูกรอบครับผมนี่คะน้า หมูครับเดี๋ยวเราจะเอาไปทำหมูกรอบครับผม หมูล้างเสร็จแล้วครับเราก็เอามาต้มก่อน ครับผม อ่าต่อมาครับผม เราก็จะมาปอกคะน้ากันก่อน ครับ ปอกคะน้าเราค่อยไปผัดกันครับผม ปอกคะน้ากันก่อนนะครับ เราจะปอกคะน้า คะน้าก็มีแต่อันสวยๆสวยๆนี่ ปอกก่อนครับ ไอ้ที่เป็นเส้นๆแบบนี้เอาออกให้หมดนะครับผม เราได้คะน้าแล้วแล้วเราก็จะไปผัดกันครับผม หลังจากที่เราต้มเสร็จแล้วครับ
ตักล้อเหรอ
เราก็เอาขึ้น หลังจากที่เราต้มนะครับ
เรียนบ่เรียนดอกที่เรียนจันทร์นั่นแหละ
อันนี้คือ
ลานเวียง
ดูร้านผมเองครับผม เราก็มาเกาะไว้ตรงนี้ ทำ หมูกรอบแบบง่ายๆนี่
เหนียวกันนะสวยแล้ว
นี่เรา ทำหมูกรอบก่อนครับก่อนเราจะไปผัดคะน้าหมูกรอบนี่ หมูของเราครับผม จะผัดคะน้าหมูกรอบ เราค่อยเอาลงไปเลยครับบึ้ม บึ้ม ไว้
เสียงดังเท่าเป็น
ลงแป๊บเดียวครับผม นับดูหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ด แปด เก้า
โน่นโน่นปิ่นหม้อไปเก็บ
สิบ น่ะ
ก็ระบอก
พองเลยครับ หา
ให้เจ้า
เนี่ย พองแล้ว ไหวบ่ ไหวอยู่ไหม พองหมดแล้ว พองหมดแล้วพองหมดแล้ว ทีนี้เราก็มาหั่นคะน้ากันครับผม
แล้วเมื่อเช้าจะเก็บคะน้าอะไรหนึ่ง นะคะ
ลืม
เธอละเมอ
ลืม
ไม่รู้ว่าคะน้าเหลือเยอะเอาแค่หนึ่งโล
เราหั่นบางๆครับผม พอเวลาไปผัดมันจะ ผัดง่าย ได้แล้วเดี๋ยวเราไปผัดกัน ต่อมาครับผม คะน้าเราก็เสร็จแล้วครับเดี๋ยวเรามาปรุงก่อน น้ำมันหอยหนึ่งสอง สามครับผม ซีอิ๊วขาว ฝาเขียวครับผม ชูรสครับผม รสดี ตาลใส่นิดนึงครับผม พริก เราจะมาผัดกันแล้วนะ ฮ่าฮ่า หมูกรอบ เรียบร้อยครับพี่น้อง เสร็จแล้วครับ คะน้าหมูกรอบ ข้างในลายหรือข้างนอกลาย
สลัดกุ้งสองจานปีกไก่ทอดสองจาน
<laughs> เสร็จแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวเราก็สิไปหม่ำกันนะครับแบบนี้ นี่
ไม่ใส่จานไม่ใส่จาน ใช้มาใส่หรือว่าจะใส่จาน
โอเคครับผม
ใส่จานใหญ่